โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน งานของลูกๆของพ่อผู้ให้คุณประโยชน์ก็คือให้ประโยชน์กับทุกๆคน ให้เตือนทุกคนถึงพ่อและบริจาคความรู้นี้ให้กับพวกเขา คำถามของเมอรีในวันนี้ลูกคนไหนบาบานั้นเรียกว่าเป็นมหาลาตี และสัญลักษณ์ของพวกเขาคืออะไร คำตอบผู้ที่ศึกษาอย่างดีและก็สอนคนอื่นๆ ผู้ที่มีลางของดาวพฤหัสอยู่เหนือเขา ผู้ที่ห่วงใยอยู่เสมอเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเขาเองเช่นเดียวกับความก้าวหน้าของคนอื่นๆ ผู้ที่ให้กระดูกของเขาในการรับใช้ยักย่าและผู้ที่เป็นผู้ช่วยในงานของพ่อคือมหาลตี บาบาพูดถึงลูกๆมหาลตีเช่นนั้น นี่คือลูกที่มีค่าของพ่อ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้เตือนกันและกันถึงพ่อ ในเวลารับประทานอาหาร รับประทานอาหารของลูกในขณะที่อยู่ในการจดจำ ให้มีความรักที่แท้จริงต่อชิปบาผู้เดียวเท่านั้น จุดที่สองจงให้กระดูกของลูกในการรับใช้ยักย่า จงมาเป็นผู้ช่วยที่สมบูรณ์ของพ่อ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีประสบการณ์อยู่อย่างเต็มไปด้วยการบรรลุผลอันไม่เสื่อมสลายจากพระเจ้าและคงอยู่อย่างมีหัวใจที่มีความสุข ในยุคบรรจบพบกัน ลูกได้รับการบรรลุผลโดยตรงจากพระเจ้า เปรียบเทียบอยู่กับเวลาปัจจุบันแล้ว อนาคตไม่มีอะไรเลย และดังนั้น เพลงของลูกก็คือฉันได้รับอะไรที่ฉันต้องการได้รับ เพลงของเวลาปัจจุบันก็คือไม่มีอะไรขาดในคลังสมบัติของบรามิน การบรรลุผลเหล่านี้ไม่เสื่อมสลาย ให้คงอยู่อย่างเต็มไปด้วยการบรรลุผลเหล่านี้ และ ความสุข พิเศษก็จะปรากฏให้เห็นอยู่ในการกระทำ ของลูกและบนใบหน้าของลูกได้ตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้ที่มีการบรรลุผลไม่สามารถปล่อยความสุขของเขาไปได้ คติพจน์เมื่อลูกนั้นได้รับประสบการณ์ในความรักของพระเจ้า ไม่มีอุปสรรค จะสามารถหยุดลูกได้ อัจฉะโอมชานติ